สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับและวันนี้เราจะคุยกับอดีตวุฒิสมาชิกวุฒิสภานะครับคุณสมชายแสวงการสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับคุณนุครับ
พี่เอกเพิ่งไปเที่ยวเมืองนอกกลับมาสดๆร้อนๆรายการต้องขอประทานโทษที่รบกวนพี่นะครับมาคุยเรื่องคุณฮุนเซนก่อนล่าสุดด่วนคือคุณฮุนเซนเนี่ยทวงบุญคุณกับจตุพรประมาณว่าไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนเคยช่วยเหลือตอนที่หนีภัยไปกัมพูชา พี่เอ๋คิดว่าการทวงบุญคุณของคุณฮุนเซนเนี่ย ต้องการจะทวงบุญคุณไปถึงคุณทักษิณหรือเปล่าฮะ
<laughs> คงทั้งสองอย่างมั้งแต่ผมเนี่ยฝากทวงในฐานะที่ผมเป็นนักข่าวอยู่เก่านะทำข่าวตอนกัมพูชาเนี่ยไม่มีประเทศอยู่ แล้วก็ได้เจอผู้นำหมดนะยกเว้นคุณฮุนเซนได้เจอซอนซานได้เจอเฮงสำรินได้เจอเจียซิมเนี่ยนะ ตอนเป็นนักข่าว ช่องสามสมัยนั้นเนี่ยแล้วก็เข้าไปในวันที่ทั้งที่เขามาขอพึ่งประเทศไทย ตั้งแคมป์อยู่ในประเทศไทยเลยนะ หนีกันมาหัวซุกหัวซุนเนี่ยนะฆ่ากัน3 ล้านคนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยควรทวงบุญคุณคุณฮุนเซน นี่ผมไม่ได้เข้าข้างคุณทักษิณนะคุณจตุพรนะ แต่คุณจตุพรเนี่ยเขา
อืม
ไปกับพวกตอนนั้นเนี่ย แล้วก็มีคุณวิสาคันทัพไปแต่งเพลง เชิดชูคุณฮุนเซนเนี่ย
โอ้
คุณทักษิณก็ไปร่วมเวทีอยู่ด้วยนะมันก็ฟังแล้วก็เป็นยาม
อืม
เขาเรียกอะไรมันมีคนไปพึ่งเยอะวันนี้ก็ยังมีอีกหลายคนนะอลิสมันก็ยังอยู่นะแล้วไอ้ที่เข้าไปก่อการทั้งหลายเนี่ยก็อยู่ในกัมพูชานะ
อืม อืม
ตั้งแต่ เผาบ้านเผาเมือง ก่อการร้าย แล้วก็รวมถึงพวกสแกมเมอร์แก๊งพนันออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในกัมพูชาทั้งนั้นแหละ
ตกลงคุณเซนเนี่ยก็ทวงบุญคุณจตุพรหวังจะไปทวงบุญคุณที่ทักษิณด้วยไหม
เขาคง ทวงอยู่แล้วแหละบินมาทวงเองออกจากโรงพยาบาลก็บินมาทวงเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ที่เข้าประจันบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยมาเยี่ยมเป็นคนแรกนี่คือมาทวงบุญคุณต่อตรงนั้นเลยคิดว่าอย่างนั้นเลย
มันจะมาเรื่องไหนล่ะ <laughs> มันจะมาเรื่องไหนก็โธ่ คุณทักษิณก็อยู่ ดูไบก็อยู่สิงคโปร์ก็อยู่ฮ่องกงก็อยู่อังกฤษแกก็บินไป happy birthday ที่พนมเปญอยู่แล้วบ้าน 4,000 ล้านน่ะของคุณเซนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณ
อืม อืม
อยู่จำคุกทิพย์หรือไม่ทิพย์เนี่ยนะก็มีโทรศัพท์ติดต่อไลน์ได้เนี่ยส่งวิดีโอคอลกันเยอะแยะไอ้บินมาเนี่ย อมพระประธานอมปราสาทพระวิหารอมนู่นแหละ นครวัดนครธมมายังไม่เชื่อเลยว่าคิดถึงอะไรขนาดนั้น มันมาเรื่องเดียว มาทว
คือมาทวงบุญคุณ
งเรื่อง มาทวงเรื่องใน ทะเล
อ๋อ มาทวงเรื่องผลประโยชน์เกาะบนในเกาะกูดที่ตกลงกัน คิดว่าอย่างนั้นเลย
อ่าวไทยมี แหล่งก๊าซและน้ำมันเนี่ยมูลค่ามหาศาล10 ล้านล้านน่ะ
อืม
แล้วมันไปเซ็นให้กับเอ็กซอนเชฟ รอนอะไรเนี่ยนะเต็มไปหมดเลยในฝั่งกัมพูชาไปดูสัมปทานเนี่ยอนุญาตหมดแล้ว แล้วแบบใช้ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ด้วยนะของไทยเนี่ยยังเป็นสัมปทานเหมาปีเหมาเป็น ก้อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหวังรวยกันแบบมหาศาล
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอ๋คุณเซ็นสัญญากับบริษัทน้ำมันข้ามชาติแล้ว แสดงว่านี่คือการเซ็นสัญญาล่วงหน้าแล้วเพราะว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องน้ำมันใต้ทะเลเกาะกูดเนี่ยมันจะไปเอาน้ำมันจากไหนมาเซ็นสัญญาบริษัทน้ำมันข้ามชาติใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งกัมพูชาตารางแผนที่เนี่ยไปดู Facebook เก่าๆผมมีหมดแล้ว อนุมัติไปหมดแล้ว ประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าขุดมาแล้วบอกว่าคนไทยใช้น้ำมันราคาถูกแก๊สราคาถูกไม่จริง เพราะมันได้ขายสัมปทานกันไปหมดแล้วทั้งสองประเทศ
โอ้แสดงว่าคุณเซ็นมาหาทักษิณพร้อมเรื่องเกาะกูดแล้วตอนนี้เนี่ยที่มันมีปัญหาเรื่องปราสาทตาเมืองโทปราสาทเมืองโต๊ดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อจะลากเส้นมาที่เกาะกูดอย่างที่เขาว่าจริงไหมครับพี่สมชาย
เรื่องแรกเลยคุณทักษิณแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็ปาฐกถา 2-3 ครั้งเนี่ยเรื่องโครงการพลังงานคนละครึ่งเนี่ยพูดชัดเจนนะแบ่งคนละครึ่ง นะ
ใช่
แล้วก็พูดเรื่อง no man's land แล้วก็พูดพื้นที่ทับซ้อนซึ่งผมก็ยืนยัน ในเวทีในสภาและที่ไหนๆว่ามันไม่มีพื้นที่ทับซ้อน มันมีแต่อ่าวไทยไม่งั้นมันชื่ออ่าวไทยกัมพูชาสิ <laughs> มันชื่ออ่าวไทยมันของไทย 100% นะคุณไม่ต้องไปแบ่งคนละครึ่งกับใครหรอกก็ของเราอะ ของคุณทักษิณของนุของผมเนี่ยอยู่เราแท้ๆทำไมจะไปแบ่งให้คนอื่นล่ะ เพราะนั้นเนี่ยไอการไปแบ่งคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นการเอาทรัพยากรของประเทศ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งไปแบ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ตีโพยตีพายเนี่ยเพราะว่ามีผมมีจตุพร มีประชาชนมีนักวิชาการทั้งหมดทั้งประเทศและคนไทยที่รักชาติเนี่ยออกมาคัดค้านการเจรจาแบ่งปัน คนละครึ่งนี่ไง พอแบ่งปันไม่ได้คนละครึ่ง ก็เกิดตีรวนสิแล้วเมื่อเดือนกุมภาเนี่ยผมบอกแล้วว่าเขาจะพาเรื่องนี้ไปศาลโลก หนึ่ง ให้ คนงานใน ญี่ปุ่นในเกาหลีใต้ไม่คนกัมพูชานักศึกษาพวกนั้นประท้วงไปย้อนข่าวเก่าดูนี่แผนเหมือนปราสาทพระวิหารเป๊ะเลย
ประเทศไทย
เริ่มประท้วงให้ฝ่ายค้านโจมตีเรียกร้องเรื่องกระแสรักชาติแล้วก็ถัดมาเรื่องปะทะกันชายแดน จากนั้นก็ขั้นตอนที่4ก็ส่งศาลโลก เขียนตั้งแต่เดือนกุมภาเลยว่ากัมพูชาจะเดินหมากเกมนี้ แล้วในที่สุดก็เดินตามนี้
พี่เอสมชายคาดการณ์ได้แม่นเป๊ะเลยว่า สุดท้ายแล้วคุณเซนก็จะใช้โมเดลเดียวกับที่เคยเอาขับผู้บริหารไปจากประเทศไทย
ถูกต้อง เพราะเป็นรองประธานกรรมาธิการการต่างประเทศเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการต่างประเทศและเป็นประธานสิทธิมนุษยชนเนี่ย ต้องเสียเงินบินตามไปที่กรุงเฮกเมื่อปี 2556 ไปเฝ้าอยู่7 วัน 7 คืนน่ะ ไม่ให้แพ้แต่ท้ายสุดเราก็แพ้แต่เราก็ไม่ยอมรับศาลโลกคราวที่แล้วที่เราต้องไปเพราะอะไรเพราะปี 2505 เนี่ย เราแพ้มาแล้วรอบหนึ่งกัมพูชาก็ใช้วิธีนี้4 ขั้นตอนเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็ไปร้องบอกว่าขอได้ตัวปราสาทแล้วยังไม่รู้ว่าไอ้พื้นที่โดยรอบ 4.6 ตารางกิโลเมตรจะได้ด้วยไหมเลยไปขอร้องคดีอันนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแผนนี้คือเรื่องเดิมที่กัมพูชาใช้เหลี่ยมแบบนี้ทำมาสมัยฮอนามง นะครับทีนี้ ทำไมถึงคาดการถูก ก็มันรู้ไส้รู้เส้นเห็นพุงตั้งแต่เขาเป็นผู้นำรองเท้าแตะ อย่าลืมว่าฮุนเซนเนี่ยนะเคยเป็น นายร้อยเอกของกองทัพเขมรแดง พรพจน์ ที่ร่วมสังหารประชาชนกัมพูชาไปเกือบ3 ล้านคนแล้วได้เมียเวียดนาม แล้วก็ย้ายไปเอากองทัพเวียดนามมาบุกยึดกัมพูชา แล้วสถาปนาตัวเองเป็น สมเด็จ พระมหาจักรพรรดิอะไรเนี่ยนะเดโชชัยอะไรเนี่ย เป็นทั้งตระกูลเนี่ยไปดูโครงสร้างครอบงำประเทศกัมพูชาทั้งหมด นะครับแล้วก็ประโยชน์เหล่านี้ ถ้าไม่มีนักโกงเมืองหรือออกยาไส้ศึกในประเทศไทยเนี่ย มันก็มายุ่งกับอ่าวไทยไม่ได้หรอก เพราะการตีรวนเรื่องไปศาลโลกเนี่ยเพื่อจะทำเส้น เขตแดนใหม่ทีนี้เส้นเขตแดนทางบกมันจะไปเชื่อมกับเส้นเขตแดนทางทะเล แล้วกินอ่าวไทยไปครึ่งอ่าวไทยนั่นหมายความว่าไอ้พลังงานคนละครึ่งมันจะได้แบ่งไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ลูกสาวของคุณทักษิณเนี่ยถึงไม่ยอมสู้รบปรบมือกับกัมพูชาคุณเซนสักทีเพราะมี เรื่องราวของคุณพ่อที่เจรจากับคุณฮุนเซน ใช่ไหม
ก็หน่อมแนมอะ <laughs> หน่อมแนม ไอ้หนังสือพิมพ์บางฉบับเรียกว่าเจรจาแบบตามก้นกัมพูชา ผมมางงมากเลยกัมพูชาเคยเป็น อาณาจักรภายใต้สยามนะเป็นประเทศสลาดในสยามนะก่อนจะถูกฝรั่งเศสมาบุกยึดไปเนี่ย ไทยเนี่ยอาณาจักรสยามเนี่ยครอบคลุมไปจนถึงล้านช้างเชียงรุ้ง กัมพูชาเนี่ยครอบคลุมทั้งประเทศไปจนถึงอาณาจักรจามใต้ไส้ง่อนนะสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยตีไปถึงหมดเลยนะครับ บรรณาการทั้งหมดเนี่ยส่งมาจากกัมพูชา ไม่ต้องพูดถึงปราสาท เมืองโต๊ดตามเมืองธมหรอกนู่นเลยลากยาวไปถึง นครวัดนครธมยันถึงนู่นเลยชายแดนกัมพูชาเวียดนามเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย
อืม
กัมพูชาซึ่งเคยเป็นลูกไร่เป็น บริวารของประเทศสยามเนี่ยกลับ ลุกขึ้นมาตบกระบาลนายกอ่ะ เห็นชัดไหมล่ะ วันนี้ถ้ากองทัพไม่ออกมาปิดด่านนะผมถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งมีปัญญาอะไร เพราะอะไรเพราะว่าอะไรเห็นชัดเจนไปร้องเพลงอวยพรสมเด็จฮุนเซนเนี่ยแล้วก็มีคนก้มกราบเท้ากราบ เข่าเกือบถึงไข่อ่ะผมไม่รู้ที่มีคลิปวิดีโอเลยนะ ไม่รู้กี่คนนะวันนั้นน่ะคุณทักษิณก็อยู่ด้วยสสพรรครัฐบาลปัจจุบันก็อยู่ด้วย นะหลายคนยังเป็นสสในสภาด้วยนะไปก้มกราบเท้าฮุนเซนกันน่ะ แล้ว
เออ
มันจะเหลือเหรอประเทศอ่ะ มันไม่ขายชาติกันเหรอ
อืมก็นั่นสิคะประชาชนทุกคนก็เลยไม่ไว้วางใจเพราะว่าคุณทักษิณก็เกี่ยวดองหนองยุ่งกับคุณเซนเป็นญาติกันนะคะสสเพื่อไทยก็ไปกัดตีนคุณเซนลูกสาวก็เรียกคุณเซนว่าอาคือผลประโยชน์มันเกี่ยวข้องกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนไทยทั้งประเทศไม่ไว้วางใจตระกูลชินวัตรเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่ทีนี้มาวันนี้เนี่ยเรื่องที่นายกเนี่ยออกมาทำท่าทำทางเหมือนกับแบบว่ามาลุกขึ้นมาต่อยคุณเซนครั้งแรกเนี่ยมันเป็นบทบาทนี้มันคืออะไรฮะ
ดูแผงข้างหลังแถลงของนายกนี่ ผบ.
ทำไมฮะ
สูงสุดปลัดกลาโหมผบ.ทบ.ผบ.ทรผบ.ทอ. ข้างหลังก็ไม่รู้มีปืนจี้อยู่หรือเปล่า
เอาเป็นไฟบังคับไฟจำเป็น
ไปจำเป็นผมบอกเลยอ่ะไม่ทำโดนอ่ะ คุณเขาบอกแล้วว่าแม่ทัพภาคสองน่ะคุณอุ๊งอิ๊งแกเดินหน้าเบี้ยวหน้าบูด ข้างแม่ทัพภาคสองอ่ะแล้วท่านบอกว่ามันสำคัญที่ความมั่นคงชาติสำคัญที่สุดเรื่องของคนดีก็คือคนดีนี่ด่านายกเลยนะผมบอกให้
อืม
คลิปนั้นนะชัดมากที่สุดเลยแกหน้าบูดตึ้งเลยเพราะไปไม่รอดเลยนะขนาด
เออ
โดนอย่างนี้แล้วนะก็ยังไม่ลาออกอีกอ่ะผมว่ามันหน่อมแนมอ่ะความจริง ลาออกไปเถอะ แล้วจะเปลี่ยนใครมาเป็นนายกก็ดีกว่าเยอะเพราะไม่รู้เรื่อง ไปเจรจากับคุณมาเน็ตเนี่ย iPad ก็ใช้ไม่ได้หรอก
เออ
เขาไอ้นั่นเขาจบเวสต์พอยต์ไอ้นี่มัน อะไรก็ไม่รู้
ไอ้
คนละ
ไอ้นี่โกงเอ็นทานเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พี่เอบอกว่าแผงหลังของนายกวันนี้ที่แถลงเนี่ยเต็มไปด้วยทหารทั้งหมดเลยแสดงว่าถูกไฟบังคับไม่ต้องพูด
ใช่ ถูก
และนี่แล้วมามีผลแถลงการออกมาคือต่อไปนี้เนี่ยให้รองรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย พลตำรวจเอก
พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ เสเล็ก
เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เนี่ยก็มีการบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเหมือนกับไม่ต้องยุ่งกับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยปล่อยมันทิ้งไปบิ๊กอ้วนหายไปให้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยเสเล็กเนี่ยมันเป็นคุมกองทัพแทนมันเป็นคุมสถานการณ์แทนมันหมายถึงอะไรฮะ
มันหมายถึงว่ากองทัพเขาไม่ยอมแล้วไง
ไม่ยอม
แล้วคนที่
บิ๊กอ้วนแล้ว
ไม่ มันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอ่ะ อันนั้นอ่ะเลอะเทอะมากไปพูด no man's land พูดเรื่องพื้นที่ทับซ้อนซึ่งมันไม่มี นะผมเนี่ยบอกเลยว่า ความมั่นคงของประเทศไทย ทุกตารางนิ้วเนี่ยกองทัพเขาไม่ยอม อ่ะเล่าให้หนูฟังกับท่านผู้ชมฟังนะ ทำไมเขมรมันพูดเรื่องแผนที่1 ต่อ 200,000 1 200,000เนี่ย1 เซนติเมตรของแผนที่นะ เบี้ยวเข้ามาในเขตไทยอ่ะเท่ากับลึกเข้ามา2 กิโลเมตรครับ1 ต่อ 50,000ที่เราใช้เนี่ย ถ้าเบี้ยวเข้าไปในฝั่งไทยเนี่ยก็ผิดพลาดแค่500 เมตร
อืม
มันต่างกันเยอะไหมล่ะ
ต่างกันเยอะ
ไอ้นี่มัน 2 กิโลเมตรมันต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นเขมรมันจึงจะเอาแผนที่1 ต่อ 200,000มาใช้ ซึ่งในโลกอ่ะมีไทยจะใช้ก็ได้1 ต่อล้านอ่ะ แล้วเอาถ้าเอาสมัยไหนมันบอกเอาสมัยฝรั่งเศสเราบอกงั้นเราย้อนสมัยอาณาจักรสยามก็ได้ ประเทศไทยเนี่ยกินไปถึงอาณาจักรจามอ่ะถูกไหมแล้วถ้าเขมรบอกเอาเรื่องปราสาทมาอีก
ถูก
งั้นคุณก็เคลมปราสาทเมืองสิงห์ที่เมืองกาญด้วยสิ ปราสาทที่ลพบุรีด้วยสิ ที่บุรีรัมย์ด้วยสิ ถูกไหม
ถูก
มันไม่ใช่ถ้าเอาอย่างนั้นไทยก็จะบอกนั่นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่12เนี่ยไปจากลพบุรี <laughs> เขาก็เคลมมาอีกคือไม่จบอ่ะมันคุยอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยให้เสเล็กคุมสถานการณ์ถูกแล้วหนึ่งความมั่นคงของชาติสำคัญที่สุด การเจรจา ระหว่างไทยกัมพูชาเจรจาได้ครับ เจรจา800ตาราง กิโลเมตรเลียบชายแดนเนี่ย เหลืออยู่195ตรงไหนขาดเจรจาตรงไหนเจรจาไม่ได้หยุดยุติ หยุดเจรจา อย่าเบี่ยงประเด็นเอาหนึ่ง ไปศาลโลกเราไม่ยอมรับไม่ต้องไปเพราะว่ากติกาบอกว่าไปฝ่ายเดียวไม่ได้ต้องไปสองฝ่าย
อืมใช่
สอง ถ้าจะเอาแผนที่1 ต่อ 200,000มันเข้ามา1 เซนติเมตรเนี่ยมันกินมา2 กิโล เอาแค่2 กิโลนะ2 กิโลเนี่ยมันเลื่อนหลักเขต73ที่จังหวัดตราด2 กิโลด้วย
เรื่องหมดนะฮะ
2กิโลนั่นหมายความว่าก็เกาะกูดทั้งเกาะหายไปเลยไง
อืม
เข้าไปอยู่ในฝั่งเขมรแล้วก็ยิงออกมากลางอ่าวไทยเนี่ยจากยิงตรงข้ามประจวบซึ่งเราเรียกประจวบคีรีขันธ์เมื่อก่อนเรามีจังหวัดชื่อประจันคีรีเขตอยู่ในฝั่งเขมรหรือเกาะกง มันจะยิงเกาะกลางอ่าวไทยเนี่ยเข้ามาเพชรบุรีนั่น แล้วก็มาแบ่งครึ่ง อ่าวไทยเอาน้ำมัน ไปไง นี่คือเป้าหมายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมยืนยันว่ากองทัพเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้ว ควบคุมสถานการณ์โดยไม่ต้องปฏิวัตินะ ควบคุมสถานการณ์เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยคือหลักสำคัญคือต้องเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้ง เอาพื้นที่ไทยเนี่ย เสียสักตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้ แล้วอย่าลืมนะปราสาทตาเมืองธมเนี่ยนะสมเด็จพระเทพก็เสด็จถูกไหม แล้วเราเห็นหลักฐานชัดเจนนะว่า
ถูก
ประเทศไทยขึ้นทะเบียนโบราณสถานมาตั้งโอ้ย60-70 ปีแล้วนะเขมรยังไม่เป็นประเทศเลยนะ
ใช่ ถูก ถูก
แล้วยังพบอีกชัดเจนนะเอาพูดว่า วันนี้มีคนส่งรูปมาให้ผม อากรสแตม เมืองเสียมราชศรีโสพลพระตะบองและยังมีเจอวันนี้คือหลักบุตรรถไฟเขียนว่ารฟท.เลยนะอยู่ในศรีโสพลน่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมืองไทยไง ผมเนี่ยเล่าคุณผู้ฟังครอบครัวผมเนี่ยบรรพบุรุษเนี่ยย้ายกลับมาจากเกาะกงนะ ย้ายกลับมาจากประจันคีรีเขตนะครับมาอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีต้องย้ายกลับมา
อืม โอ้ ถ้าพี่ ถ้าพี่ย้ายกลับมาพี่จะต้องถูกบังคับให้เป็นคนเขมร
โอ้ป่านนี้นามสกุล <laughs> เป็นทาสเขมรหรือถูกฆ่าตายไปแล้ว3 ล้านศพอ่ะ
เพราะว่าคนไทยที่อยู่ที่เกาะกงเนี่ยเคยหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์บอกว่าถูกบังคับให้เป็นคนเขมร ถูกบังคับ
ถูกต้องครับผมเป็นนักข่าวเข้าไปก็เจอพวกเขาเนี่ยเขาก็อยากเป็นคนไทยอ่ะแต่มันก็ไม่สามารถย้ายกลับมาได้แล้วอ่ะ
ทีนี้ ไงต่อพี่ไงต่อเมื่อกี้พี่บอกพี่เป็นคนเกาะกงไงต่อ
อ๋อไม่ใช่คนเกาะกงคือย่าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่เกาะกง แล้วต้องรุ่นเก่าๆเนี่ยต้องย้ายกลับมาตอนที่ประเทศไทยเนี่ย แลกเอาพระตะบองศรีโสพล เสียมราช เกาะกงหรือประจันคีรีเขตเนี่ยนะครับให้กับฝรั่งเศสไปซึ่งไม่ใช่เขมรนะฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคม แล้วไทยก็เสีย สามจังหวัดนี้นะครับรวมถึงเกาะกงด้วยเนี่ย และเพื่อแลกกับจันทบุรีและตราดกลับมา
ครับ
คนทางฝั่งเกาะกงหรือประจันคีรีเขตเนี่ย
ครับ
จึงย้ายกลับมาทางทะเลเนี่ยหรือเลียบชายฝั่งเนี่ยมาอยู่ที่จันทบุรีตราด
ครับ
ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของตระกูลผมครับ
ครับแต่ว่าหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่สนธิสัญญาฝรั่งเศสที่บอกมาเนี่ย เขมรไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์ในเกาะกงทั้ง 100% นะครับจริงๆมันมีส่วนของประเทศไทยอยู่ประมาณ 75% หรือ3 ใน 4ของเกาะกงเนี่ยที่เป็นของคนไทยแต่ว่ารัฐบาลเพิกเฉยไม่ยอมทวงคืนอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ทีนี้ต้องถามพี่เอนิดนึงครับการที่อยู่ๆเนี่ยอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ชายแดนไทยเนี่ยตกอยู่ในมือของเสเล็กเนี่ย มันหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่า ทหารไม่เชื่อใจพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปแล้วและจำเป็นที่บิ๊กอ้วนจะต้องคายอำนาจให้ทหารเป็นคนจัดการใช่ไหมฮะถ้าถอดรหัสแต่ตรงนี้
ผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยกับซีนารีโอนี้เลย เพราะแล้วมันควรจะเป็นวันนี้ทหารประกาศกฎอัยการศึก ที่ โป่งน้ำร้อนจันทบุรีตราดเนี่ยห้ามเข้าออกคาสิโน ทหารใช้กฎอัยการศึกที่พื้นที่แล้วนะ
ครับ
แล้วนายกอ่ะไปแถลงหน่อมแนมอะไรไม่รู้บอกปิดคนละเวลาควรเปิดตามกัมพูชาบ้างอะไรบ้างเนี่ยเลอะเทอะมากเลยนะผมบอกให้เลยนะกัมพูชาเนี่ยเขาพูดภาษาเดียวกันหมดนะตั้งแต่ฮุนเซนซึ่งไม่มีหน้าที่ ฮุนมาเน็ต รัฐมนตรีต่างประเทศไอ้รัฐมนตรีที่มาเจรจากับคุณประสาท4 คน กระทรวงการต่างประเทศมันแถลงแบบเดียวกันหมดของไทยนะ กระทรวงการต่างประเทศหน่อมแนมไม่รู้ไปแอบอยู่ไหนพูดคนละเรื่องพูด no man's land ตามรัฐมนตรีกลาโหมบิ๊กอ้วนเฉยเลยทั้งที่มันเป็นการเข้ามาในฝั่งไทย150 เมตรที่ช่องบกขุดคูเลตพร้อมตั้งปืนกล
ครับ
ถ้าไม่ออกวันนั้นมีการยิงถล่มแน่ถึงต้องยอมถอยไปแล้วเราก็ยิงถูกแล้วที่เขาเสียไป1 คนเนี่ยเพราะว่าเขาบุกเข้ามานะครับ
อือฮึ
2เนี่ยพูด no man's land ได้ยังไง มันไม่มี no man's land no man's land จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีข้อตกลงแล้วว่าพื้นที่นี้เจรจาไม่ได้ขอให้ทั้งสองฝ่ายเหมือนบ้านร่มเกล้าให้ถอนออกทั้งสองฝ่ายออกไป หรือพื้นที่บางส่วนของไทยมาเล ตรงนี้ห้ามทหารทั้งสองฝ่ายอยู่เขาเรียก no man's land ไทยกับกัมพูชาตรงนั้นยังไม่เจรจาไม่จบไม่ใช่แล้วตรงช่องบกเนี่ยเป็นพื้นที่เนิน500เนี่ยของไทย 100% นะครับ
โอ้
ทีนี้
งั้นก็แทรกนิดนึงคือการที่ช่องบกเนี่ยเป็นพื้นที่ของไทย 100%แต่คุณทักษิณพูด No Man's Land บิ๊กอ้วนพูด No Man's Land กระทรวงการต่างประเทศพูด No Man's Land แสดงว่าพูดเป็นคีย์เดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นพูดจาอย่างนี้มาแสดงว่าเป็นการทำให้เขมรเนี่ย สามารถที่จะเขียนได้ว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อนทั้งที่เป็นพื้นที่ของไทยชัดเจนแสดงว่าสามคนนี้ต้องมีแผนชั่วๆกับประเทศไทยใช่ไหมครับพี่แล้วพูดกันแบบฟันธงตรงๆไปตรงมาเลย
เอาว่าทหารเขาไม่ยอมแล้วกันใครจะคิดอะไรยังไงก็คิดไปพวกผมก็ไม่ยอม
อืม
คุณจะคิดเอง คิดชั่วไม่ชั่วทำชั่วไม่ชั่วเนี่ยมันปรากฏเองในภายหลังเรารู้อยู่แล้วแต่เราเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ยอมเราจะเห็นว่าผบ.เหล่าทัพเนี่ยเขาเรียกประชุมกันเอง
ครับ
เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วจากนั้นเขาก็ประกาศเรื่องให้กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2ปิดพรมแดน ตัดเน็ตตัดอะไรเนี่ยความจริงเขาเสนอมาตั้งรัฐบาลตั้งนานแล้วรัฐบาลไม่ทำ นะเพราะฉะนั้น ผมยังเสนอนะครับยืนยันว่า ให้ปิดพรมแดน 100% กัมพูชาเนี่ย เขาอยากจะพึ่งกับเวียดนามก็ให้เขาพึ่งไป มันพึ่งได้เฉพาะฝั่งที่ด้านติดกับกัมพูชาไอ้ฝั่งที่ติดด้านไทยเนี่ยมันมีอะไรมันมีคาสิโน ของกลุ่มเสี่ยพัฒน์ พวกเนี้ย ไอ้ของเถื่อนเนาะขาขายของเถื่อนเนี่ย เราก็ปิดซะ คนอดตายอ่ะมีแค่เฉพาะพวกแก๊งของเถื่อนๆคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกสแกมเมอร์เนี่ยไม่ต้องไปเข้าออก นะก็เป็นการแก้ปัญหาประเทศไทยด้วย เราจะต้องปิดพรมแดนทั้งหมดจนกว่าเขมรจะกลับมาพูดกับเราบนโต๊ะ ไม่ใช่เกเร
ก็เป็นอันว่าพี่สมชายแสวงการพูดในสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศพูดเหมือนกันหมดเลยคือให้ปิดด่านถาวรนะครับแต่เรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่เข้าหูอยู่3คนฮะในประเทศไทยก็คือทักษิณแพทองธารและบิ๊กอ้วน
แล้วสภาพเราก็สะง่องแล้วด้วย
อืม
สะง่องอยู่แล้ว
เข้าใจสะง่องอ่ะเข้าใจแล้วไง
สะง่องเลยแดนหนึ่งเลยผมไปเลย พี่ผมนอนห้องไหน บอกมึงขึ้นซอยนะบอกเฮ้ยพี่ เอาผมขึ้นเรื่องอะไร บอกคำสั่งผบ.เดี๋ยวมึงไปนอนห้องไอ้โบ้อะ มึงห้ามทำอะไรไม่ดีบนตึกกูนะ กูไม่ชอบ
อืม
โอ้โหพี่ผมไม่ทำหรอก ผมไม่ทำพี่ผมไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ เอาขึ้นห้องโอ้โหโบ้ด้วยฝันใจเราเลยเราชอบอยู่ได้โบ้อะแอบ
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น